ทีนี้จะมาสอนเรื่อง การสไลด์เข้าหน้าด้านโฟร์แฮนด์ อ่าเมเบิล ตั้งท่าจับไม้ดีอ่านิ้วโป้งลงนิ้วโป้งลง บิดข้อมือ อ่าวิธีสไลด์ ยืนปุ๊บไม้อยู่อย่างนี้นะ สไลด์เฉียงลงส้นเท้าเหมือนกันปุ๊บสไลด์ สไลด์มาสองทีเอาไม้สไลด์สองทีสไลด์ไปปุ๊บหนึ่งสองปุ๊บตีอ่าสไลด์กลับที่เดิมปุ๊บสไลด์ใหม่หนึ่งสอง ปุ๊บตี อ่าสไลด์กลับไป ปุ๊บเออ ทำไปสามที อ่าปุ๊บกลับ กลับตรง center นี้กลับตรงนี้กลับตรงนี้ อ่าลงส้นเท้า สไลด์มาหนึ่งสองปึ้งตีเออกลับลงส้นเท้า ไปลงส้นเท้า จังหวะลงเท้าขวาลงส้นเท้า จังหวะสไลด์ปกติแต่จังหวะเมลเบิร์นน่ะจังหวะ จังหวะสไลด์ปกติแต่จังหวะลงคือส้นเท้า เข้าใจไหมจังหวะลงเนี่ยคือส้นเท้าแขนตี อ่าลองดูใหม่ สองที่สองที่ ปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บตีเออปึ๊บกลับ ปึ๊บมา เออปึ๊บตีกลับ อ่าวิ่งไป ปึ๊บตีเออกลับ อ่าปึ๊บคล่อมเส้นเวลาถอยคล่อมเส้นด้วย อีกสองที่ อ่าลงส้นเท้า โอเค อ่าทีนี้สอน หน้าเน็ต การเข้าตีหน้าเน็ตด้านฝั่งแบ็คแฮนด์อ่าเมเบิล ยืนคล่อมเส้นอ่า center พอก้าวแบ็คแฮนด์จับไม้ก่อนจับเป็นนิ้วโป้งอ่าจับเป็นนิ้วโป้ง อ่า ก้าวเท้าขวาไปก้าวเท้าขวา อ่าสไลด์ไปสไลด์ไปอ่าปึ๊บคล่อมเส้นตรงนี้คล่อมตรงนี้ เออปึ๊บไป ตีเสร็จพลิกไม้กลับด้วย ตีเสร็จพอเราตีแบ็คแฮนด์ปุ๊บพลิกไม้กลับเออ กลับตรงนี้ ปึ๊บสไลด์เฉียงขึ้นมาเออปึ๊บกลับตรงไหนตรงไหน เมลเบิร์นถอยกลับที่เดิมไป ปึ๊บกลับ อ่า ตีตีไม้บนหน่อยไม้สูงไม้สูง ปึ๊บอ่าพอตีเสร็จไม้กลับเป็นปกติ อย่าจับค้าง อ่าปึ๊บไป อ่า ตีข้างบนตีข้างบน เออปึ๊บกลับ ปึ๊บไปเก้าโอเค
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณโค้ชป๋อนะครับจากสโมสรแบดมินตัน เจ พี นะครับที่มาให้ความรู้ในการสอนแบดมินตันในวันนี้นะครับก็พี่ป๋อสอนไว้สอนแบดมินตันที่ไหนบ้างครับ
ก็มีสาขานี้ก็เป็นผมสอนเองนะครับ อยู่ที่ฟู่เฉิน แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพกรีฑากรุงเทพกรีฑาเป็นโค้ชตั้มอ่าทีมเดียวกันครับ แต่คนละสาขา
โอเคครับก็ถ้ามีนักกีฬาที่สนใจนะครับอยากจะมาเรียนสามารถมาเรียนได้ทั้งสองที่เลยนะครับวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณโค้ชป๋อด้วยครับสวัสดีครับ